เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็ค pressure switch นะครับ ตัวนี้เป็นของเครื่องกรอง RO นะครับ ดูแล้วเป็น pressure ตัวใหม่นะฮะ ใหม่ แต่ไม่ยอมทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าทำไมถึงไม่ยอมทำงานนะครับ ซึ่งบางท่านนี่ซื้อเครื่องกรองไปติดตั้งหรือ ช่างนะครับไปติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ย ติดตั้งได้แค่วันสองวันนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นนะฮะ ตัวนี้ไม่ยอมสั่งทำงานนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับว่า เป็นสาเหตุลักษณะเดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเราแกะน็อตตัวนี้ก่อนนะฮะ สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะ เมื่อคลายน็อตเสร็จนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ อาร์ อาร์ อย่างนี้เลยนะฮะ เราก็จะแยกตัวนี้ออกมานะครับ แยกฝาตัวนี้ออกมานะฮะ เมื่อแยกฝาออกมาได้แล้วก็จะเห็นโอ้โหนะฮะ เจอแล้วฮะตัวปัญหานะครับ มดนะฮะ เต็มเลยฮะ มาดูใต้นี้ก่อนนะ โอ้โห ฮะ มดนะฮะ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ นี่ฮะ โอเค คราวนี้ตัวนี้แหละฮะ เดี๋ยวเราจะงัดตัวนี้ออกมานะครับ โดยที่ มันสามารถงัดออกได้นะฮะ โดยที่เราจะงัดออกทางฝั่งนี้นะครับ เอาตูดมันออกก่อนนะฮะ เนี่ย เอาตูดฝั่งนี้นะฮะ ออกก่อนนะฮะ โดยตัวที่อยู่ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะ แกะออกนะฮะ ตอนนี้ฮะ ง้างออกฮะ แล้วเราก็เห็นตัวปัญหานะฮะ เจ้าปัญหาครับ ไต่ออกมายัวเยียเลยฮะ มดครับ เข้าไปในช่องนี้นะครับ เข้าไปในช่องนี้นะฮะ แล้วนะครับ ดูซะก่อนฮะ โอ้โห เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บนึงฮะ ดูซะก่อนฮะ แม่จะไปเข้าไปทำอะไรฮะ ว่า ตัวนี้เป็น limit switch นะฮะ เวลากดมาก็จะเจอมดพวกนี้ขวางอยู่นะฮะ นะฮะ ซึ่งถ้าขวางลักษณะแบบเนี้ย ยังไงก็ทำงานไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราก็จะ ทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็ ประกอบเข้าตามเดิมนะครับ กระจุยกระจายฮะ เสร็จแล้วก็หาอะไรมาอุดนะครับ ช่องนี้ฮะ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ช่องด้านล่างฮะ อุดทุกช่องนะครับ ไม่งั้นมดเข้าครับ เข้าไปก็จะเจออาการเดิมครับ ลืมแจ้งไปนะฮะ อาจจะเป็นช่วงที่ เข้าหน้าร้อนฮะ จะเป็นช่วงนี้จะเป็นกันบ่อยฮะ หลายๆหลังก็จะเจอ อาการนี้ฮะ บางทีก็ซื้อ pressure switch มาแล้วก็ หาสาเหตุไม่เจอครับ ก็ไม่รู้จะโทษอะไรก็ pressure switch ไม่ค่อยดีนะฮะ อาจจะต้องกลับไปตรวจเช็คนะครับว่าความจริงแล้วอาจจะเกิดจาก สิ่งรอบๆตัวนะฮะ เช่นมดฮะ ในบ้านครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ ขอบคุณมากครับ บู